ครั้งนี้เรามาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ครั้งแรกกับการมาพิพิธภัณฑ์ความกลัว โดนเครื่องช็อตไฟฟ้าและการทดสอบเสียงกรี๊ดของตัวเอง จะสยองขนาดไหนไปดูกัน
เราถึงสิงคโปร์แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือมาที่ที่ไหนนะ Maxwell คือเรานั่งรถไฟฟ้ามาที่มารีนาเบย์หลังจากที่เราเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มากินข้าวตรง Maxwell ซึ่งเป็นศูนย์อาหารของเขา แล้วก็มีอาหารขายเยอะมากๆเลย แต่ว่า signature ของเขาเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับข้าวมันไก่นะคะ ทุกคน เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแบบคือตอนนี้คนเยอะมากๆ น่าจะเป็นที่ฮอตฮิตของใครหลาย ๆ คนที่เขามีใช้ชีวิตอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันดูว่าข้าวมันไก่เขาจะรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะผมวันนี้เนี่ยอยู่กับเพื่อนหลายคนมาก โดยเฉพาะคนนี้กำลังเช็ดโต๊ะอยู่ Hi เคยกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ไหมคะ
จำไม่ได้ พูดตรงว่าจำไม่ได้
แล้ววันนี้กินปะ
กินหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง
ข้าวมันหนึ่งไก่หนึ่ง
อ่ะ อยากอ่ะเรามาแล้วจ้าข้าวมันไก่น่ากินนะคะ เนื้อนุ่มน่าจะอร่อยนะคะ แต่เขาแปลกอ่ะเขาให้กินกับอันเนี้ย นี่เขาให้กินกับอันนี้ น่าจะเป็นน้ำส้ม เออเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เราจะมาลองชิมกันดูนะคะ ทุกคนว่ารสชาติของเขาเนี่ยจะสู้กับบ้านเราได้หรือเปล่า แต่ว่าไก่ของเขานี่คือเนื้อนุ่มมากนะเอ ดูดีเลยทีเดียว นี่อันนี้คืออะไรคะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะที่บางมันซื้อปอเปี๊ยะมา
อยากกินปอเปี๊ยะ
เขาไม่มีน้ำจิ้มให้หรอ
เขาใส่แล้ว
อ๋อโอเค
เขาใส่น้ำจิ้มใส่ทุกอย่างลงไปในปอเปี๊ยะหมดเลย
อ่าลองชิมปอเปี๊ยะ แต่ตอนนี้ชิมข้าวมันไก่ก่อนน่ากินป่ะของแก เอานะเอา อืม มันนุ่มค่ะทุกคน มันจุยซี่มันนุ่ม แล้วก็ น้ำที่ราดตัวไก่อ่ะ มันจะมีน้ำราดเนี้ยมา มันไม่กลิ่นของขิงอะไรอย่างเงี้ยครบไปแล้วนะคะ มันก็เลยไม่มีน้ำจิ้มแบบ สีน้ำตาลของบ้านแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอ่ะ แล้วเขาก็ให้อันนี้มาตัดเลี่ยนน้ำส้มไข่ ไก่ที่เนี่ยถือว่าทำได้ดี แต่ว่า รสชาติน้ำจิ้มอ่ะ ยังให้ที่บ้านเราอยู่นะคะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะหิวมากเลยตอนนี้ขออนุญาตมุมมามแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศร้านอื่นๆให้ดูนะคะเพราะว่าที่นี่มีขายของแบบเยอะมากๆเลย ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปพิพิธภัณฑ์แห่งความกลัวนะคะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยเขาจะรวบรวมความกลัวต่างๆ นานานะคะ ของชีวิตมนุษย์เราเอาไว้ที่เดียวเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกลัวอะไรบ้าง แล้วมันจะมีเรื่องที่มันน่ากลัวหรือว่าน่าขนลุกขนาดไหนได้ข่าวว่ามันจะมีพวกเอเลี่ยนหรือว่า ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบ ความอันตรายต่างๆนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะกลัวกัน มีน้ำลึกหรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอเดินแป๊บนึง ตอนนี้ต้องเดินไกลมาก เหนื่อยมากโอ้ อีกโลนึงอะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นอกจากที่นี่เนี่ยเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความกลัวหรือว่าโรคโฟเบียต่างๆเนี่ยเขายังมีอะไรสวยๆงามๆให้ดูอีกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงจะพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ แต่ตอนนี้ณตรงนี้ที่แจงยืนอยู่นะคะ ก็แอบเห็นแล้วว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลยทีเดียวครับไปไปดูกันเลยดีกว่า เราใกล้ถึงแล้วนะคะสำหรับ Phobia of Fear ของเรามันจะอยู่ฝั่ง Hall B แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันจะมีพวกโซนวิทยาศาสตร์ต่างๆ ให้เราแบบว่าได้สามารถดูกันได้นะคะ อย่างเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาจะแบบปล่อยกระแสไฟฟ้าทุกคนดูดิ เห็นปะ นี่ โคตรเท่เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วน้องๆก็มากันเยอะแล้วด้วยเราไปดูข้างในกันดีกว่า มันจะมีที่ช็อตไฟฟ้าด้วยอะให้เราลงไปนั่งดูว่าเราแบบว่าถ้าโดนช็อตไฟฟ้าจริงๆ เราจะรู้สึกยังไงนะคะ ทุกคน ตอนนี้พี่แป้งลองอยู่ เดี๋ยวเราสองคนจะได้ลองกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแต่ต้องลองให้ได้เลยว่าถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่บนที่ช็อตไฟฟ้าแบบนี้ แล้วมันช็อตจริง ๆ เราจะเป็นอย่างไร
นี่ครับ หยอดเหรียญให้คุณจุ๊บ พร้อมนะ
เราจะอยู่ตอนนี้เราจะมาอยู่ในเครื่องทรมานนะคะ ทุกคน โอ้กลัวมันเจ็บไหมมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแน่นะ
ตอนนี้ฉันจะฆ่าทำการกดปุ่มแล้ว
มันกดไปแล้ว
ตอนนี้กระแสไฟเริ่มขึ้นมาแล้ว
กำไว้ สามร้อย
มือชา มือ มือหายไปแล้ว โอ้
ใช่กำไว้
ทนไว้อีกนิดเดียวเท่านั้น
หนึ่งพัน
โอ้ ตอนนี้มัน มันหายไปแล้วอ้าว
กำลังจะถึงจุดสูงสุด เป็นไรมันจริงจังเกินเสร็จแล้วเพื่อน
เจ็บว่ะ
ไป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 ออกมาเพื่อนเพื่อนออกมาอายเขาเร็ว
ไปครับ
อายเขาเร็วเร็วเพื่อนอายเขา ออกมาออกมา
โอ้ยมันเจ็บว่ะ
อายเขาเพื่อนเสียงดังเกินเราอะ
กระดูกแตกเลยอ่ะโอ้โหคันมือด้วย
เพื่อน เล่นเกินเด็กอะเราอะ
เฮ้ยมันเจ็บจริงอ่ะมันเจ็บไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเราเล่นเกินเด็ก
อันนี้อันนี้ไม่ได้แสดงละครเลยนะวิแกเลือดไหลเลยอ่ะเฮ้ย
แต่แต่มันแต่มันเจ็บจริง
ขอโทษขอโทษทุกคนอันนี้ไม่ได้โกหก ความความรู้สึกอะอยู่ที่เล็บจิก แค่นั้นเลย
โอ้เล็บยาวไม่ได้เหรอหรือไง
แจงจิกแจงจิกเนื้อตัวเองอะแค่นั้นแหละ
อ๋อนั่นไม่จิกถือตัวเองก็เจ็บสิ
ดูดิ
เออ
คือมัน
เอา
มันไอ้นี่จริงๆเว้ยทุกคนมันมันเจ็บจริงแต่มันก็มันมันเจ็บน่าจะเจ็บเพราะเล็บตัวเองแหละเพราะมันสั่นแรงมากๆนะคะแล้วเล็บมันจิกหุยแกดู
เออ เออ เอออุ้ยมันจิกเนื้อตัวเองว่ะ สงสัยมันตกใจจริง
เธอก็ว่าอยู่ทำไมมันเจ็บวะอ๋อเล็บตัวเองมันไม่เล่นแล้วครับ
พี่แจงพี่แจง มันฉกนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย น่ากลัว
กลัวปะ
ข้างในยังน่ากลัวขนาดนี้ข้างในจะน่ากลัวขนาดไหนใช่ไหมติ้วติ้ว ดูดิ
แน่
แหมมีตัวอะไรแอบอยู่หรือเปล่านะ
แน่แน่แน่เองมันฟันเองมันทู่แท้ เองมันน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ข้างในนี้มันเป็นที่ไม่รู้เฮ้ย
อะไร
แมงมุม
เออเออเออ
ตัวมันเริ่มเลย
แกคือฉันอะไม่กลัวอะไรพวกนี้เว้ยฉันกลัวแค่ผี
เขาบอกว่าคนกลัวแมงมุมก็มีนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะไรโฟเบียอะไรสักอย่างนี่แหละงูก็มีเอออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วป่ะแต่ไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในน่าจะเป็นการกลัวที่มืดนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ก็อาจจะไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ไปดูกัน
แมงมุมโฟเบีย
กลัวจังเลยค่ะเป็นคนกลัวความมืดพูดพูดจริงๆนะแจงอาจจะเป็นกลัวนะคนคนกลัวน้ำลึกมากกว่าความมืด
มันมี
เออแต่มันมีคนกลัวความมืดจริงๆนะคะไปดูกัน
คือพี่ไม่กลัวความมืดพี่ชอบความมืดพี่ค่อนข้างที่จะ
โอ้ยมีหนามด้วยแก
อุ้ยมืดมากอะ
เฮ้ยทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยอะฉันกลัว
มันแหลมบอ
มองอะไรไม่เห็นเลย แกเห็นหน้าฉันไหม
เออเขียว เฮ้ยมันหนามนุ่มนี่หว่าคือในนี้มันมีหนามแล้วก็มีโพรงนะทุกคนอุ้ยนุ
ตรงนี้มัน่นุ่มอู้เอาตัวรูปได้ปะ
ม <laughs> น่าเกลียดอ่ะ คือเด็กเขาเด็กก็จะตามีคนกลัวตัวตลก
ตรงเนี้ยไม่ค่อยกลัวตรงนี้ฉันไม่ค่อยกลัวชิล
คืออะไรอ่ะสกีมบูธ
สกรีมคือการกรีดร้องการกรีดเฮ้ยอยากรู้ว่ะเราผัดกันเข้าดีกว่าเนี่ย
ทดสอบการกรีดร้องเขาจุ๊บแจงเป็นคนที่มีพลังเสียงการกรีด
เขาให้ เดี๋ยวก่อนเขาให้กรีดได้เลยเหรอ
ได้ได้ได้
เอาเอาขอขอแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะพี่ลองดูทุบทุบแจงกรีดร้องอันนี้แค่ดาวเขียว
เอาจริงเหรอ
ขอยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
กั้นเสียงได้เปล่าทุกแจงต้องหันหลังไหม
ต้องหันทางไหน
เช็คสกรีน
หัน เห็นไม้เห็นไม้เห็นไม้บนหัวไหมเห็นไม้บนหัวไหมไม้บนหัว เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตรงนี้นะ
เออ เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอนะ เดี๋ยวคนอื่น
กรีดใส่ไม้นะจะออกมาทางหน้าประตูนะ
พร้อมนะ นับให้หน่อย
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
โอเค แดงมาก
แดงแป๊ดเลย
เยี่ยมมากครับนี่ระดับแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ
ใช่หรอ มันมันขึ้นตรงนี้หรอ
ใช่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 
ใช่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 
อยากรู้หอยปางมั้งอ่ะ
ไม่เอาให้เจ๊แป้งดีกว่าเพราะว่าเสียงหนูกับเจ๊แป้งคล้ายกันไป
เอาปาง ปางแป้งลอง เออขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ กอมแกมกอมแกม
น้องแกเหรอ
เออกอมแกมกอมกอมแกม
โหของพี่อ่ะ พี่กิดนิดเดียวมันจะขึ้นแดงเลยอ่ะ
แต่ของจุ๊บแจงคือทะลุหลอดไปแล้ว ถึงหน้าตัวตลกอะ
เออ
เวอร์
แดงค้างเลยของลูกแจง
จมูกตัวตลกคือแดงเลย
มันดังมากปะเสียงที่ออกมา
อันนี้เป็นโรคกลัวหน้าตัวเองกลัวเปล่า
ตกใจ เอากลัวมั้งดิ
ตกใจอะไรอ่ะ
กลัวอะไรสวยขนาดนี้จะกลัวอะไรวะ
โอ๊ยตายแล้ว
ดูทางออกก่อนไหม อ๋อ
โอ๊ยมันต้องคานมุดๆด้วยอ่ะ
กลัวทางแคบ อ๋อมันกลัวนี่เขากลัวหน้าตัวเองไง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคนเคยบอกว่า บางคนเนี่ยเขาเป็นโรคกลัวตัวตลกโดยเฉพาะกับตัวตลกที่น่ากลัวน่ากลัว
เด็กถึงกับร้องไห้เลย
พี่ปางกลัวตัวตลกไหมคะ เพราะว่าพี่ปาง
เคยพยายามแล้วเคยพยายามแล้ว
อ่ายังไง
คือแบบอยากมีความกลัวอะไรบ้างไงเคยพยายามกลัวตัวตลกแล้วแต่แบบ
อ่า อ่า
มันตลกอ่ะ เออขับ
ยังไงอะตลกยังไงดูหน้ามันก่อนเดี๋ยวพาไปดูหน้ามันชัดๆ
มันตลกอ่ะ
น่ากลัว
ไม่เอาจริงๆอ่ะในโลกแห่งความเป็นจริงก็ไม่มีใครฟันเยอะเท่านั้นนอกจากปลาฉลามหรอก
เออจริง
นี่โรคกลัวจมูก
อุ้ยตกใจ
อะไรตกใจพี่อะไรแล้ว
ตกใจพี่กิต
นี่เราเป็นโฟเบียพี่กิตนะเนี่ย
อะไร
ตกใจ
เออ
วะ
กลัวพี่กิต
พี่ก็มาถ่ายรูปไปเจอผมตกใจ
ปาลองไปทำยืนทำหน้าแบบนี้ดิ เหมือนเลยอ่ะ
ถามว่าของพวกนี้ทำอะไรแป้งได้ไหม
เขาบอกกลัวกลิ่นเหรอ
เราต้องมุดเข้าไปหาที่แคบ อ๋อเราไม่กลัวหรอกไม่กลัว
กลัวปะ กางเกงรัดติ้วยังใส่ได้เลยที่แคบแค่นี้จะไปกลัวอะไรวะ
เราจะมุดแบบให้มันเป็นตัวแม่มากกว่าเดิมคนอื่นเขามุดแบบคานเราจะมุดแบบอย่างนี้โอเคปะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ทำไม่เป็น
แจงเอ้ย
เอ้ย
พี่ไม่ได้กลัวแล้วน้อง แต่พี่ลำบาก เสร็จแล้วว่ารับไปด้วยน้อง
ได้เลยแป๊บนึงนะ โอ้ย กำลังลุก
มันมีฝันร้ายแต่ไม่
ตูด เพื่อนเอ้ย
ลองเลยค่ะ
เพื่อน
งั้นเราเริ่มจากประตูแรกก่อนนะ
เพื่อนเพื่อนรับไปหน่อยเพื่อน